สวัสดีครับนักเรียน จากวงจรที่นักเรียนเห็นนะครับ นักเรียนสามารถหาค่ากระแสได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบค่ะ
โลไม่มีคนตอบ ไม่ทราบนะครับ โดยกระแส I รวมของวงจรนี้นะครับ มีค่ากี่แอมป์นั้นเนี่ย เราจากที่เราเคยเรียนกันมาในเรื่องของกฎของโอห์มนะครับ ก็คือ I เท่ากับ U ส่วนด้วย R นะครับ ซึ่งเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า U ของเราเนี่ยเท่ากับ 9 โวลต์นะครับ แล้วก็ R ของเรามี R1 R2 R3 กันตอนที่เราจะหาค่ากระแสได้ เราก็จะต้องหาค่า R ก่อน หาค่า R รวมก่อน ก็จะได้2คูณ2ส่วนด้วย2บวก2นะครับ แล้วก็บวก2เนี่ยเท่ากับ3โอห์มนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหาค่า I ได้แล้ว ก็จะได้เท่ากับ9ส่วน3นะครับ9ส่วน3เท่ากับ3แอมป์ อันนี้คือวงจรที่1 พอมาเป็นรูปวงจรที่2 จากรูปเมื่อกี้เรามีแหล่งจ่ายแหล่งจ่ายเดียว ถ้าจากในรูปนี้ มีแหล่งจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก1แหล่งจ่าย นักเรียนสามารถหาค่ากระแสได้ไหมครับ
หาได้ค่ะ
หาได้จากอะไรครับ
กฎของโอห์มหรือเปล่าคะ
บางคนอาจบอกในกฎของโอห์มนะครับ ซึ่ง จากในรูปวงจรนี้นะครับ เราจะหาค่ากระแส เนี่ยในกรณีที่วงจรมีหน้าตาแบบนี้นะครับ มีความซับซ้อนแบบนี้ ในการหาค่ากระแสเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้กฎของโอห์มได้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้กฎของโอห์มได้ แต่มันก็จะมี บุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อกุนสตาฟเนี่ย เขาคิดค้น กฎกฎหนึ่งขึ้นมานะ เพื่อที่จะใช้ในการหากระแสตัวนี้แหละนะครับ หรือแรงดันเนี่ย ในวงจรที่มีความซับซ้อนมาก ซึ่งกฎกฎนั้นเนี่ยมีชื่อว่ากฎของเคอร์ชอฟนะครับ ซึ่งกฎของเคอร์ชอฟเนี่ยมันมีวิธีการหาอย่างไรนะครับ เราจะมาศึกษากันนะครับ เรามาดูอันแรกนิยามกฎกระแสของเคอร์ชอฟนะครับ นิยามเนี่ยกฎกระแสของเคอร์ชอฟเขากล่าวว่าณจุดจุดใดในวงจรไฟฟ้าเนี่ยผลรวมทางพีชคณิตของกระแสจะมีค่าเท่ากับ0หรือเราอาจจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าผลรวมของกระแสที่เข้าจุดหนึ่งมีค่าเท่ากับผลรวมที่ออกจากจุดนั้นนะครับ ซึ่งจากรูปนักเรียนเห็นรูปนี้ไหม ถ้านักเรียนดูจากจุดสีดำๆจุดนี้ จุดสีดำจุดนี้ นี่คือจุดหลักนะ หรือว่าจุดหลักที่ครูกำหนดไว้นะ เป็นจุดกึ่งกลาง นักเรียนจะเห็นว่าสีแดงๆเนี่ยมันพุ่งเข้าหาจุดหลักเนี่ย มีกระแสตัวไหนบ้างครับ
มี I 1ค่ะ I 3ค่ะ แล้วก็ I 4ค่ะ
มี I 1 I 3 I 4แล้วที่มันพุ่งออกล่ะครับที่มันไหลที่มันหันอีกทางหนึ่งไม่ได้หันเข้ามาหาจุดหลักก็มี I อะไรครับ
I 2กับ I 5ค่ะ
I 2กับ I 5นะครับซึ่งครูจะกำหนดว่ากระแสเนี่ยที่มันวิ่งเข้าเนี่ยมันจะมีค่าเป็นบวกส่วนไอกระแสเนี่ยที่มันวิ่งออกเนี่ยมันจะมีค่าเป็นลบ นะครับมันจะมีค่าเป็นลบ นะครับซึ่งสามารถมาเขียนในลักษณะของสมการกระแสเนี่ยตามหลักนิยามเมื่อกี้นี้เลยนะครับที่ว่าผลรวมพีชคณิตใดๆนะครับจะมีค่าเท่ากับ0ในวงจรปิดใดๆเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0ซึ่งเราสามารถเขียนได้ว่าซิกมา i เท่ากับ0หรือเราจะเขียนในอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออะไรกระแสที่ไหลเข้าณจุดจุดหนึ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับกระแสที่ไหลออกณอีกจุดจุดหนึ่งนะเราก็จะเขียนได้ว่ากระแสไหลเข้าของเรามีนะครับ I 1 I 3 I 4ซึ่งครูบอกแล้วว่ากระแสไหลเข้าเนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับส่วนกระแสไหลออกให้มีค่าเป็นลบซึ่งก็จะได้ I 2ลบ I 5เท่ากับ0นะครับซึ่งถ้าเราจะเขียนให้อยู่ตรงตามนิยามเราก็ทำอะไรจัดรูปแบบของสมการมันนะครับจัดรูปแบบของสมการเนี่ยให้อยู่ในลักษณะของกระแสในฝั่งที่เป็นฝั่งบวกนะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นกระแสที่เป็นฝั่งลบหรือกระแสไหลออกนั่นแหละนะครับก็จะได้ I 1บวก I 3บวก I 4นะครับเท่ากับ I 2บวก I 5นะครับซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกตามหลักนิยามนะครับ ต่อมา เรามาดูการพิจารณาทิศทางของกระแส ถ้าในลักษณะวงจรแบบนี้เราเห็นวงจรหน้าตาแบบนี้การที่เราจะกำหนดทิศทางอันดับแรกเราก็ต้องกำหนดขั้วบวกลบให้กับตัวต้านทานไปก่อนนะครับโดยอิงตามทิศทางของแหล่งจ่ายของเรานะครับก็คือจากศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในการกำหนดทิศทางเนี่ยเราก็จะกำหนดเช่นเดียวกันครับก็คือกำหนดจากศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำออกจากบวกเข้าหาลบอย่างนี้เป็นต้นหรือในอีกกรณีหนึ่งเราสามารถกำหนดทิศทางแบบใดก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะกำหนดทิศทางให้มันสวนทางกันก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่แต่ละบุคคลว่าเราจะกำหนดทิศทางเนี่ย ของกระแสเนี่ยไปในทิศทางใด นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวต่อมานิยามกฎของแรงดัน นะครับนิยามกฎแรงดันของเคอร์ชอฟกล่าวไว้ว่า ไอ้ผลรวมทางพีชคณิตเนี่ยของแรงดันไฟฟ้าทั้งหมดในวงจรมันจะมีค่าเท่ากับ0นะครับหรือกล่าวอีกความสัมพันธ์ว่าผลรวมของแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานเนี่ยในแต่ละตัวมันก็มีค่าที่เท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่าย นะครับซึ่งเราจะดูได้จากวงจรนี้ นะครับวงจรนี้โดยที่ครูกำหนดว่า U1 ของเราเนี่ย นะครับ U1 ก็คือแหล่งจ่ายใหญ่ UR1 UR2 UR3 คือแรงดันที่ตกคร่อมในตัวต้านทานแต่ละตัว นะครับ ที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว ซึ่งสามารถเขียนสมการแรงดันเนี่ยเราจะเขียนได้ว่าซิกมา U เท่ากับ0นะซิกมา U เท่ากับ0ก็คือตามนิยามก็คือผลรวมทางพีชคณิตถูกไหมเท่ากับ0หรือกล่าวอีกความสัมพันธ์หนึ่งว่า แรงดันตกคร่อมแต่ละตัวนะครับที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงจ่ายแรงจ่ายเดียวหรือแรงจ่ายใหญ่ นะครับก็จะได้ว่า UR1 บวก UR2 บวก UR3 ลบ U1 เท่ากับ0อันนี้นะครับเราดูในลักษณะของทิศทางลูกศรอย่างที่ครูบอกว่าจากศักย์สูงไปหาศักย์ต่ำวิธีการไล่นะครับเราก็จะไล่ไปว่า R น่ะ UR1 ไหลไปทางนี้บวกลบนะ UR2 เข้ามาเจอบวกนะครับลบบวกอะไรบวก UR3 ออกลบซึ่งก็ไปเจอลบที่แหล่งจ่าย นะครับเราก็จัดรูปสมการให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับตามหลักนิยามก็คือแรงดันตกคร่อมเท่ากับแรงจ่ายนะก็จะได้ UR1 บวก UR2 บวก UR3 เท่ากับ U1 เนาะ นะครับก็จะได้ผลสรุปว่าแรงดันที่แหล่งจ่ายเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับผลรวมแรงดันที่มันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว นะครับคราวนี้ เมื่อกี้เรียนรู้ถึงเรื่องนิยามแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์อีกท่านครูอีกท่านหนึ่งนะครับมาสอนวิธีการคิดการหาการคำนวณกันนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตรง โจทย์กันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ จงคำนวณหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัว แล้วก็หาแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะคะ จากวงจรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แหล่งจ่ายสองแหล่งจ่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวต้านทานใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ
ใช่ครับ
เราก็จะ ทำการ มันมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนมาดูกันนะคะ ก็คือ1ตั้งชื่อลูปก่อน ตั้งชื่อลูปนะคะ แล้วก็กำหนดทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าในแต่ละสาขานะคะ
ครับผม
จากรูปเนี่ยครูก็จะกำหนดเป็นจุด A จุด B จุด C จุด D แล้วก็จุด E แล้วก็จุด F นะคะ แล้วก็ทำการกำหนดทิศทางการไหลของกระแสเป็น I1 I2 แล้วก็ I3 นะคะ เมื่อเรากำหนดจุดเสร็จแล้ว ตั้งชื่อลูปเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ เขียนสมการกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะคะ จะเขียนได้ก็คือ จากกฎของกระแสว่ายังไงนะคะ กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกใช่ไหมคะ อ่ะ
เท่ากับกระแสไหลออกครับใช่ครับ
ค่ะกระแสไหลเข้าก็มีอะไรบ้าง มี I 1กับ I 3
มี I 1กับ I 3
แล้วก็
ครับผมไหลออกคือ I 2ครับ
เราก็จะเขียนสมการได้ก็คือ I 2เท่ากับ I 1บวก I 3นะคะ ครูจะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1นะคะ
ครับผม
ต่อไป ก็คือเมื่อเราเขียนสมการกระแสได้แล้วนะคะเราก็จะมาเขียนสมการแรงดันนะคะตามกฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะคะเราก็จะดูเป็นฝั่งฝั่งไปนะคะอันนี้เรามาดู ลูป A B E F ก่อน นะคะ เราพิจารณาทีละลูปนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่า เราจะเขียนกฎแรงดันได้จากกฎของโอห์มเหมือนกันนะคะก็คือ I คูณ R ใช่ไหมคะก็จะได้แรงดันใช่ไหมคะกระแสคูณตัวต้านทานเนาะ ก็จะได้ I 1คูณ
ครับ
R 1 บวก
ครับผม
I 2คูณ R 2เท่ากับ U 1นะคะครบวงจรเนาะคราวนี้เราก็มาแทนค่าก็คือ 12 I 1บวก 4 I 2เท่ากับ25ครูจะให้สมการนี้เป็นสมการที่2นะคะ ต่อไปเรามาพิจารณา ก่อนจะพิจารณาเราแทนค่าสมการที่1ลงในสมการที่2ก่อนนะคะ สมการที่1เมื่อสักครู่ก็คือ I 2จะเท่ากับ I 1บวก I 3ใช่ไหมก็จะแทนค่าลงไปในสมการที่2นะคะก็จะได้ 12 I 1บวก 4 I 1บวก 4 I 3เท่ากับ25เราก็นำ I 1บวก I 1ก็จะได้16ใช่ไหมคะได้16 I 1แล้วก็ I 3ก็จะได้เท่ากับ4 I 3เนาะ
ครับ
ก็จะได้เท่ากับ25นะคะ ครูจะกำหนดสมการนี้เป็นสมการที่3นะคะ ต่อไปเราจะมาพิจารณากันที่ลูป B C B E D นะคะ จากลูปนี้เนี่ยจะเขียนได้ไงก็คือ I 3บวก R 3บวก I 2คูณ R 2เท่ากับ U 2นะคะ แทนค่าลงไปนะคะก็จะได้8 I 3บวก4 I 2เท่ากับ9ให้เป็นสมการที่4คราวนี้ครูก็จะแทนสมการที่1ลงในสมการที่4นะคะ ก็จะได้8 I 3บวก4 I 1นะคะแล้วก็บวก4 I 3เท่ากับ9นะคะI 1ก็ได้4 I 1แล้วก็ I 3บวก I 3ก็จะได้8บวก4เท่ากับ12 I 3นะคะจะเท่ากับ9ครูจะให้สมการนี้เป็นสมการที่5นะคะ
ครับผม
ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้สมการครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแก้สมการโดยใช้วิธี determinant นะคะ เราก็จะนำสมการที่3นะคะ แล้วก็สมการ ที่5นะคะ มาแก้สมการโดยใช้วิธี determinant นะคะ ก็จะเขียนได้ดังนี้ นำสองสมการแล้วเขียนได้ในรูปของแมทริกซ์เนาะ ก็มาเขียนเลยก็
ครับ
แถว i 1ก็เขียนแถวหน้าเนาะ i 1ก็คือ16กับ4นะคะ แล้วก็ i 3ก็คือ4กับ12แล้วก็ i 1 i 3เท่ากับคำตอบก็คือ25กับ9นะคะ แล้วเราก็มาหาค่า determinant นะคะ หรือว่า detนะคะ เท่ากับเราก็ คูณขึ้นเท่ากับคูณขึ้นเป็นคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะคะ อ่ะ16คูณลงคือลงเป็นบวกก็คือ16คูณ12แล้วก็บวกกับลบคูณขึ้นเป็นลบก็คือ4คูณ4อ่ะคำตอบที่ได้ก็คือ
12 ครับ
192ลบ16จะได้เท่ากับ
หนึ่งจุด
176นะคะเราได้ค่าเดตแล้ว
176
เราก็จะได้176นะคะต่อไป เรามาหาค่า กระแส I1 นะคะ จะหาได้ดังนี้ เราเอา25กับ9เนี่ยก็คือคำตอบของสมการใช่ไหมคะ เราก็จะมาแทนในตำแหน่งที่เราต้องการจะหาเนาะ
ครับ
แล้วก็แถวที่2ก็คือ4กับ12เนี่ยเราก็วางไว้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยส่วนด้วย det นะคะ หรือค่า determinant ที่เราหาเมื่อสักครู่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมก็คือ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบก็จะได้25คูณ12บวกกับลบ9คูณ4นะคะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย176นะคะ เราก็จะได้คำตอบก็คือ จะได้ 300 ลบกับ36ส่วนด้วย176ก็จะได้
1.5 แอมป์
1.5 แอมป์ค่ะ เมื่อเราหา I1 ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะหากระแส I3 นะคะ จากเมื่อสักครู่เราแทนที่ที่แถวของ แถวแทนที่คอลัมน์ใช่ไหม
แถวแรก
คอลัมน์หรือคอลัมน์แรกเนาะ
คอลัมน์แรก
คราวนี้เราก็มาแทนในคอลัมน์ที่เอาคำตอบของสมการเนี่ย มาแทนในคอลัมน์ของ I3 นะคะ ก็คือ 16 25 4 9 ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย176นะคะ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบเหมือนเดิม คำตอบที่ได้ก็คือ144ลบ100ส่วนด้วย176นะคะ คำตอบก็คือ
0.25 แอมป์
0.25 แอมป์นะคะ เราได้ I1 แล้ว I3 แล้ว สุดท้ายเราก็จะมาหาค่ากระแส I 2ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
จากสมการเมื่อสักครู่ I 2เนี่ยเราจะหาได้จาก I 1บวก I 3ซึ่งเราเนี่ยทราบค่ากระแส I 1กับ I 3แล้วเนาะเราก็จะมาแทนค่าเลยค่ะ ก็คือ I 2เท่ากับ 1.5 บวก 0.25 แอมป์นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ I 2จะเท่ากับ 1.75 แอมป์นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้กระแสครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะคะ คราวนี้เราก็สามารถหาแรงดันตกคร่อมได้แล้วนะคะ ซึ่งเราจะใช้สูตรของกฎของโอห์มนะคะ ในการหากระแสหาแรงดันตกคร่อมที่ตัวต้านทานแต่ละตัวนะคะ เริ่มจากหา UR1 เลยก็คือ I1 คูณ R1 เท่ากับ 1.5 คูณกับ 12 เท่ากับ 18 โวลต์ ต่อไปหา UR2 ก็คือ I2 คูณ R2 เท่ากับ 1.5 คูณ4 โอห์มเนาะ เท่ากับ 7 โวลต์นะคะ พอต่อไปหา UR3 ก็คือ I3 คูณ R3 เท่ากับ 0.25 คูณกับ 8 นะคะ เท่ากับ 2 โวลต์นะคะ
สอง
ครบแล้วนะคะ คราวนี้เราก็สามารถหา กระแสและแรงดันจากวงจร ที่มี2แหล่งจ่ายได้แล้วเนาะ
ครับผม
มีอะไรสงสัยไหมคะ
ได้แล้วครับ ไม่มีครับ
ค่ะ งั้นครูขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ